Step ต่อไป แล้วถ้าเกิดสินค้าเรา มีความสำคัญไม่เท่ากันในแต่ละตัว เช่นบริษัทเราจัด A B C เราบอกว่าเราอยากให้ forecast class A แม่นๆนะนะ แล้วก็ B กับ C ยอมรับได้เพราะมันอาจจะตัวเล็กขายน้อยไม่เสถียร เราอยากจะ weight ด้วย A B C โดยให้ A B C มีน้ำหนักไม่เท่ากัน เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็น สาม นะ <laughs> เดี๋ยวผมไปแก้ Excel เพราะเพราะอย่าไปสนใจนะ ผมเปลี่ยนเป็น สาม สมมติเราเป็น สาม เรา weight ให้ แปลว่าอะไร เราให้ความสำคัญกับสินค้า A มากกว่านะให้ B น้อยกว่า อันนี้เราเรียกสูตร weighted ในการคำนวณสูตร weighted MAPE ก็ก็ตรงไปตรงมาแล้ว ถ้าเกิดเรานะอ่า weighted MAPE คืออันนี้ อันนี้คือ weighted เนาะอ้าว เอกรัตน์ลืมแก้สูตร ขอแก้สูตรก่อนเดี๋ยวเพื่อใครขอ Excel นะ ลืมแก้ครับนะ <laughs> ขอแก้สูตรก่อนนะ ผมทำ Excel ไว้ให้แล้ว ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว weight อ่าผมเปิดสูตรให้ดู ก็คือคูณด้วยถ่วงน้ำหนัก พูดง่ายๆเราจะถ่วงน้ำหนักทั้ง actual ทั้ง absolute error คือ สอง ตัวนี้ เราถ่วงน้ำหนักด้วยค่านี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วเอาจับมาหารสูตรเหมือนเดิม ถ้าดูจาก PowerPoint เราก็เห็นแบบนี้ นี่คือสูตร สูตรเป็นอย่างนี้ครับ weighted สูตรก็จะเป็น weighted weight ของ error กับ weight ของ actual เห็นไหมจำได้ไหมสูตร actual ลบ forecast เราเรียก forecast error ถูกป่ะ เราก็ใส่ weight weight ในที่นี้ก็คือตัวนี้นะครับ weight เนี่ยเนี่ย weight เนาะ weight ล่าง weight บน แล้วก็ sum ไปสูตรดูสูตร Excel แก้แล้วคราวนี้ก็ก็ใช้สูตรเหมือนเดิมทุกอย่าง sum แล้วก็หารด้วย n มีกี่ตัวก็มี ห้า ตัวก็หารด้วย ห้า Excel ใส่ให้แล้วคราวนี้พอเราได้มาเสร็จเราก็จะได้ค่านี้มาสูตรแบบถ่วงน้ำหนัก ข้อดีของสูตรถ่วงน้ำหนักเป็นยังไง จริงๆการถ่วงน้ำหนักเนี่ยทำได้หลายแบบอยู่ที่ความต้องการหรือการจะโฟกัส ผมยกตัวอย่าง A B C ถ่วงให้ดูเผื่อเราอยากจะให้ความสำคัญว่า A เราอยากให้ A มันสำคัญเราก็ได้ถ่วง เพราะว่าถ้า A error เยอะเราจะได้เห็นภาพรวมองค์กรว่ามัน error เยอะเพราะมันกระทบเราเยอะ B กับ C บางทีมันมีเป็นร้อยร้อยตัว ถ้ามันจะ error เยอะไปบ้าง แต่มันอาจจะไม่สำคัญมากเมื่อเทียบกับ A ก็พูดง่ายๆว่าเวลาเหมือนเราทำ forecast กับ sales เราบอกเออ sales เราเข้าใจว่าคุณต้อง forecast เป็นร้อยหลายหลายร้อยตัว เราอาจจะยอมให้คุณ error C เยอะได้เยอะหน่อย เราก็จะ weight มัน พอมัน error เยอะเราก็จะถ่วงให้มันไม่ค่อยสำคัญน้อยกว่า แต่ A ก็จะสำคัญมากกว่า นี่คือ weight วิธีหนึ่งโดยใช้ A B C ในการ weight แต่ weight ในวิธีหนึ่งที่นิยมแล้วแต่ก่อนผมก็ใช้เลย เราสามารถเลือกได้คือ weight ด้วย volume เช่น สินค้าเราสมมติเราสามารถแปลงเป็นกิโลได้ แปลงได้เป็นลิตรได้ อันนี้แล้วแต่ถ้าบริษัทนั้นขายสินค้าแบบสามารถแปลงได้ทุกตัวนะ ทุกตัวมันมีหน่วยเป็นกิโลได้หมด หรือเป็นลิตรหมด คุณก็แปลงแล้วคุณ weight ได้ อย่างเช่นสินค้า A มีน้ำหนัก หนึ่งกิโลคุณก็เอา หนึ่งกิโลไปคูณ สินค้าเลข ห้า มีน้ำหนัก สองร้อยมิลลิลิตร ก็อาจจะ สองร้อยมิลลิลิตร เป็นลิตรก็ได้ อันนี้ สองร้อยมิลลิลิตร อันนี้ หนึ่ง ลิตรก็คุณก็จะเห็นว่าสินค้าที่มีขนาดใหญ่กว่า ก็จะ weight มากกว่าในเชิงของ volume อันนี้ก็ใช้ได้ อันที่ สอง คุณเอาต้นทุนมา weight เลย สินค้าต้นทุนแพงก็สำคัญมาก เพราะว่าอะไร สินค้าต้นทุนแพงก็แปลว่าถ้ามัน error เยอะคุณจะมีต้นทุนสต็อกเหลือเยอะ คุณก็ weight ด้วยต้นทุนของมัน ต้นทุนต่อหน่วยเข้าไปเลย สินค้าตัวเล็กๆนะมุมมอง planner บอกว่าเออมึงพี่ error บ้างสต็อกก็ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะพี่นะ เพราะตัวมันเล็กไงร้อย มิลลิลิตร กับ ห้า ลิตร ห้า ลิตรมัน error ทีนี่มันต้นทุนแพงนะ อะไรเงี้ย กับ ร้อย มิลลิลิตร สิบ มิลลิลิตร ห้า มิลลิลิตร อย่างเงี้ยคุณเอาต้นทุน weight ปั๊บตัวเล็กก็ error เยอะก็ก็ไม่ได้ส่งผลเท่ากับตัวใหญ่ที่ error หรือท้ายที่สุดบางคนสนใจก็เอาราคา list price ราคาขาย list price ราคาตั้งคูณเข้าไป ตัวนี้เราใช้ list price เพราะว่าเราต้องการจะถ่วงเพื่อเห็นความสำคัญเขาเรียกอะไรจัดลำดับความสำคัญของแต่ละ เอส เค ยู เฉยๆ สรุปตรงนี้ก่อนนะ สูตรแบบถ่วงน้ำหนักคุณทำได้หลายแบบ คุณต้องเลือกเอา คุณคุยกันในบริษัทว่าเราจะคุยกันใช้สูตรไหนหนึ่งคุณเรียง A B C แล้วคุณถ่วงแบบนี้ หรือคุณจะถ่วง หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ หรือแล้วแต่คุณ สิบ ห้า หนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ได้หมด สอง ถ่วงด้วยราคาขาย ถ่วงด้วยต้นทุนต่อหน่วย ราคาขายต่อหน่วย หรือถ่วงด้วย volume กิโลลิตรนะประมาณนั้นนะนะครับได้หมดเลือกที่สามารถฝ่าย supply chain กับฝ่ายเซลล์เราคุยกันรู้เรื่อง แล้วเวลาเราถ่วงปั๊บเราก็จะได้ เค พี ไอ อย่างกรณีนี้ เค พี ไอ บริษัทนี้ก็พอเราใช้ weighted ก็เราก็จะพูดบอกเจ้านายแล้วว่าครับเรามี error ทั้งบริษัทอยู่ที่ ห้าสิบสาม เรารู้แล้วหรือก็อาจจะจัดคลาสเป็นกลุ่มอีกก็ได้ A กลุ่มหนึ่ง B กลุ่ม A error เท่าไหร่ B เท่าไหร่ C error แยกกลุ่มแล้วก็มารวมกันอีกทีก็ได้ เพราะภาพรวมแล้วเราอยากจะให้กลุ่ม A ซึ่งมียอดขายเยอะแม่นยำ error น้อยฉะนั้นเราต้องจับตัวนี้ให้อยู่อ่า B กับ C error ได้มากหน่อยแบบนั้นก็ได้ ยังไงก็ตามเราก็ต้องใช้สูตร weighted MAPE ในการคำนวณแนะนำแบบนี้นะครับ